มาทานก๋วยจั๊บกันครับ ก๋วยจั๊บนี่ก็ เป็นอาหาร ที่ขึ้นชื่ออยู่แถว แถบภาคอีสานนี่ก็ อย่างนี้เขาเรียก ข้าวเปียกถ้าแถวนครพนมสกลนครมุกดาหาร อุดรธานีหรือว่า ยังเกาะ หนองคายเนาะ อันนี้เป็นซื้อมานะซื้อมานะ <laughs> โอ้ยยังร้อนๆอยู่เลยครับท่านพี่น้องครับ ร้อนๆอยู่เลยก็จะมีก๋วยจั๊บมาให้นะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์มาคือมีตะเกียบให้แต่ช้อนเนี่ยเราใช้ช้อนที่บ้านเรานี่แหละ ง่ายๆ ตะเกียบก็แบบอย่างเงี้ยเนาะ ตะเกียบแบบ แพ็คสำเร็จรูปมาเลยแต่ว่าเอ้าทำไมมันยังดำๆอยู่วะเนี่ย ใช้ไม่ได้แล้วเนี่ย เอาตะเกียบเก่ามาหรือเปล่าเนี่ย มันอะไร ไม่รู้หรอกว่า ซื้อมาจากร้านไหน อ่ะต้องระวัง จริงๆก็ตะเกียบที่บ้านก็มีถ้าไม่มีตะเกียบนะผมว่า ใช้ส้อมนะแทนตะเกียบได้เนาะ เดี๋ยวผมจะเอาส้อม จริงๆตะเกียบ เนี่ยเอาไว้แบบ ตะกุยเส้นเนี่ยช้อนเนี่ยเอาไว้แบบ น้ำตักน้ำนะ เอารีวิวกันแบบง่ายๆอย่างนี้เลยครับท่านผู้ชมครับ ไม่ได้มีอะไรมากเพราะว่า ก็อยากจะ ให้ท่านได้เห็นนะ บางทีเราซื้อมาเป็นถุงอย่างเงี้ยแต่มันยังร้อนอยู่เลยนี่ ข้างในนี่จะมีหมูยอเนาะ โอ้มัดมาแน่นเหลือเกิน มัดมาแน่นก็ต้องใช้วิธีรัดนะครับไม่มีเวลาที่จะต้องมาแกะแล้วฮะ มัดมาโอ้โหมัดมายังไงเนี่ย <laughs> เอาอย่างนี้ กรรไกรครับเป็นที่พึ่งครับนี่ กรรไกรเท่านั้นเลยฮะ มันจะง่ายขึ้นเดี๋ยวเอาช้อนกับ ส้อมกับตะเกียบออกก่อน ดีกทางให้เธอ โอ้มัดอย่างนี้เราต้องใช้วิธีตัดถุงนะครับ เพราะว่าถุงนี้เราไม่ได้นำมาใช้ซ้ำอยู่แล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ อย่างนี้นะฮะ เทเลยไปเลยครับโอ้โหนี่มีไข่ด้วยนะ มีหมูยอมีไข่ด้วย มันน่ากินก็เพราะว่าความร้อนนี่ถ้าซื้อมาจากข้างนอกนี่ต้องกินตอนที่มันยังร้อนๆอยู่ถ้ามัน ถ้ามันปล่อยไว้นานนี่มันจะอืดครับพี่น้องครับ มันจะอืดนะ มันจะอืดมันจะไม่น่ากินเพราะมันจะไม่มีความร้อน เครื่องปรุงเขาก็มีมาให้นะ เครื่องปรุงเขามีมาให้ก็คือมี นี่ มีน้ำตาล มีพริกป่นแล้วก็มีน้ำส้ม ผมว่าตรงนี้ก็น่าจะใช้กรรไกรตัดเหมือนเดิมแหละจริงๆพริกป่นกับน้ำตาลนี่ ผมเตรียมไว้แล้วเมื่อกี้นี้นี่ผมเอามาแล้ว มีพริกป่นส่วนตัวแล้วก็มีน้ำตาลส่วนตัวอยู่แต่น้ำส้มนี่เราไม่มี ดังนั้น พริกป่นอาจจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะ กับน้ำตาลอาจจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้แต่ว่าไหนๆเขาก็ให้มาแล้ว ก็ใช้ไปสักนิดนึงก่อน ไม่พอแล้วก็เติมของเราเพิ่มนะ แต่น้ำส้มนี่เราไม่มี โอ้ย เวลาคนขายนี่ถ้าซื้อ2ถุงเนี่ยเขาน่าจะห่อมาในทีเดียวกันหรือว่าเขา แยกอย่างนี้ ผมแนะนำเลยนะคือถ้าซื้อ3ถุงก็ให้ปริมาณมากกว่านี้แล้วก็บอกว่าให้3ถุงหรือว่าเขากลัวแย่งกันหรือเปล่าโอ้อันนี้มันเป็นพริก เป็นพริกเผา เอาก็หน่อย เอาก็หน่อยเดี๋ยวคนขายเขาจะเสียใจน้ำส้มก็ จัดไปเลย เอา วันนี้ก็ พริกป่น น้ำตาล อันนี้ก็ เอาอีกสักถุงไหม อันนี้ก็ แต่น้ำส้มเนี่ยใส่คงไม่ไหวแล้วล่ะเพราะว่า ถุงที่แล้วแม่ก็ไม่ปรุงไงเขากินแบบสดๆดิบๆเลย เอายังไงดี เอาอย่างนี้ก่อนแล้วกัน ก็น้ำส้มเราไม่ยุ่ง เอาแค่พริก เพราะว่า น้ำส้มเนี่ยมันน่าจะเหมาะสำหรับชามหนึ่ง แต่เรากินใส่ double นี่มันไม่น่าจะไหว ใส่พริกป่นกับ น้ำตาลนี่โอเคพริกเผาไม่ใช่พริกป่นพริกเผาโอ้ถ้าเจอที่ร้านเนี่ยนะผม ตอนนี้ผมยังไม่รู้นะว่าซื้อมาจากร้านไหนแต่อยู่ในตัวเมืองขอนแก่นนี่แหละ ร้านนี้กินแล้วอร่อยนะ น้ำตาลหน่อยนึง กินน้ำตาลแค่นี้ โอเค แล้วก็น้ำส้มเก็บไว้ ก็ ถ่ายยาวๆกันไปเลยวันนี้ให้เห็นกัน ไม่ได้ปรุง ไม่ได้ปรุงไม่ได้ทำ <laughs> แต่ว่าเอามาแบบ เติมเครื่องแค่นั้นเองแกะถุงเติมเครื่อง นะ น้ำส้มเอาไว้ไปแยกไปจบ นี่ก็มี ตรงนี้ มันอาจจะมืดหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้มันก็ มืดแล้วทุ่มหนึ่งละอยู่ในห้อง อากาศข้างนอกมืดแล้ว น้ำตาลอาจจะสักหน่อยนึงนะ น้ำตาลก็อยู่ที่บ้านนี่แหละน้ำตาลโถน้ำตาลโหลนี่แหละ พริกนี่โหสุดยอดเลยพริกนี่ผม อันนี้ เป็นพริกป่นที่ซื้อมาจากร้านท็อปแล้วก็ผมบอกเลยว่าพริกยี่ห้อนี้สุดยอดมาก ยี่ห้อไร่ทิพย์นะไร่ทิพย์หรือรุ่งทิพย์น่าจะเป็นไร่ทิพย์แหละถ้าจำไม่ผิด มันเผ็ดสะใจเผ็ดจัดจ้านเผ็ดแบบผมชอบมากเลย ตรงนี้นะ ถ้าใคร ไม่กินเผ็ดหรือกินเผ็ดนิดหน่อยเหยาะแค่นี้ แต่ถ้าผมกินเผ็ดเยอะก็ต้องเหยาะอย่างนี้เพราะว่าพริกนี้เผ็ดแรงมาก ไม่รู้พริกเหลี่ยมหรือเปล่าไม่รู้แต่เผ็ดแรงมาก เผ็ดแบบ ไม่บรรยะบรรยังอ่ะเผ็ดออกหูอ่ะ เอาง่ายๆนี่ เวลาทานก็อย่างนี้ เอาไปทานข้างนอกดีกว่าเนาะเอาไปทานข้างนอกดีกว่า เดี๋ยวหยุดเทปไว้ก่อนเอาไปทานข้างนอกดีกว่ามันจะ ไปนั่งโต๊ะข้างนอกดีกว่า ต่อจากนี้นะ เดี๋ยวถ่ายคลิปต่อไปเลย นี่แหละครับ ทุ่ม 7 นาทีละ วันเสาร์ที่ 5 ธันวาคม 2567 นี่เห็นไหม มันอยู่ใกล้หลอดไฟ นี่เป็นอุปกรณ์ทำงานของผมนะ มีพวกมือถือมี power bank มีโน้ตบุ๊กอะไรทั้งหลายแหล่ต่างๆแล้วก็ มีพวกฮาร์ดดิสก์มีอะไรพวกนี้นะ กินมื้อดึกกันวันนี้ จริงๆถือว่าดึกไหมทุ่มหนึ่งนี่ถือว่าดึกก็น่าจะดึกประมาณนึงนะ กินมื้อค่ำก็แล้วกัน <laughs> ผมจะ บางคนบอกว่าผมเติมเผ็ดแล้วผมกินไม่หมด ผมจะกินให้เห็นว่าผมกินหมดจริงๆ เนี่ย ท่านก็เชื่อนะ ผมไม่ได้ว่าหรอก นี่ ยิงตะเกียบนี่ไม่ใช้ก็ได้นะหรือว่าใช้อันนี้ซ้อนเอาเงี้ย ว่ามันง่ายกว่าตะเกียบอีก เดี๋ยวหามุมก่อนโอเค ให้เห็นเลยว่ากินจริงๆจริงๆไม่ได้ตักทิ้ง ไม่ได้ปรุงแล้วไม่กิน พริกก็พริกเราเองนะไม่ได้ไป นั่น ก็พริก เขาเรียกว่าพริกอะไรพริกอะไรนะพริกเผาบ่ พริกเผาที่ร้านให้มาก็โอเคเลยนะ ได้กลิ่นหอมของพริกเผานะ นี่ จะเก็บใช้ไหมเนี่ยถ้าไม่ใช้จะเก็บไว้ใช้ กับอย่างอื่นดีกว่าอ่ะโอเค ปิดหน้าจอคอมก่อน นี่ ได้ถ่ายได้ เอาบานนี้กินบานนี้เอา โอเค อ่ะตะเกียบไม่ใช้ บนบ้านเลยนะ เราบนบ้านเอาให้เห็นเลย ยังร้อนๆอยู่ครับพี่น้องครับ จะมีตับ แล้วก็มี นี่เป็นกระดูก เป็นกระดูกหมูหรือเปล่า แต่อันนี้เป็นหมูยอแน่นอน แล้วก็มีนี่ น้ำส้ม มีพริกเผามีพริกป่นเราด้วยแหละ โอ้มีไข่ด้วย ไม่รู้ถุงนี้กี่บาท ซดน้ำก่อน โอ้ผมลืมใส่น้ำปลาแต่ไม่เป็นไรผมไม่กินเค็มอยู่แล้วผมกลัวเป็นโรคไต ผมเน้นเผ็ดกับหวานนิดนึง มีหัวไชเท้ามา คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับพี่น้อง ก็ ให้ดูกันยาวๆเลย ถ่ายไปแล้วกี่นาทีนี่11 นาทีละ เลื่อนไปดูตอนท้ายก็ได้นะ พริกป่นไร่ทิพย์ซองนี้ ซองใหญ่อยู่นะ32 บาท เหมาะสำหรับคนที่แบบว่า แวะตามร้านสะดวกซื้อ แบบว่าไปเที่ยวไปปิกนิกไปแพ็คไปแคมปิ้งอย่างเงี้ยแล้วก็ ไม่ได้ตำพริกไป พริกแห้งอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำนะ ถ้าใครอยู่แถวอีสานผ่านไปทางศรีสะเกษเนี่ย แถวอำเภอ อะไรนะ ที่ศรีสะเกษมาทางสุรินทร์อำเภอขุนหาญเนี่ยนะมันจะมีร้านขายข้างทางเขาขายพริก เขาขายพริกแห้งนะ ถุงละ50 บาทพริกแห้งถุงเบ้อเลยถุงละ50 บาทตอนแรกผมก็ไม่กล้าซื้อ ผมก็ว่า เป็นพริกเก๋าพริก ที่เก็บไว้หลายปีเก็บไว้นาน แต่พอแกะดูแล้วโหมันหอมมากเลยเป็นพริกใหม่ๆแล้วเอามาตำกับส้มตำหรือเอามา ทำพริกขั่วพริกแห้งนะเส้นที่อยู่จากศรีสะเกษมา สุรินทร์นะพริกเนี่ยโห มันเผ็ดมาก แล้วก็หอมมาก เอามาทำกระทบส้มตำส้มตำเนี่ยถ้า ส้มตำนะถ้าเป็นส้มตำพริกแห้งเนี่ยถ้าได้พริกดีๆเนี่ยผมว่าสุดยอดแล้วปลาร้าแบบแซ่บๆหน่อยอ่ะ พูดไปพูดมาแต่เรื่องก๋วยจั๊บเป็นเรื่องพริกแล้ว ผมยังอยากไปอีกเลยถ้าผมมีโอกาสไปอีกผมจะ ซื้อเลยแหละร้านข้างทางนี่แหละเป็นแผงของชาวบ้านที่เขาขายหอมกระเทียมพริกนี่แหละ โอ้ร้อน ขอถอดเสื้อก่อน โอ้ มันเผ็ดร้อนจากน้ำมันร้อนแล้วก็ <laughs> ร้อนจากพริก นะฮะ พริกก็พริกจริงๆก๋วยจั๊บก็ก๋วยจั๊บจริงๆ หมูยอก็หมูยอจริงคนกินก็กินจริงๆครับ ถามว่าเผ็ดไหมเผ็ด แต่ไม่เผ็ดจนเกินต้าน เผ็ดกินได้เผ็ดกินอร่อย ถ้าเผ็ดมากไปกว่านี้ก็ ตัวใครตัวมันกินไม่ได้สำหรับคนกินเผ็ดได้ระดับนี้ ถ้ายกเว้นว่าคนกินเผ็ดได้มากกว่านี้ ซึ่งผมดูในช่องบางช่องได้เนี่ยโอ้เขากินเผ็ดมากต้องยอมรับเขาเลยเขาเก่งมาก กินเผ็ดเก่งจริงนะต้องยอมรับเขาเลย ยอมรับก็แหละ เราไม่ได้กินเพื่อที่ไปแข่งกับใครเรากินเพื่อ ความอร่อยรสชาติของตัวเองนี่แหละ นี่ก็นี่เป็นพริกดอง ออกเปรี้ยวๆหน่อย คนไทยแล้วกินแปลกๆนะ มีแบบรสชาติจัดจ้านทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลย ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวทั้งหวานทั้งเค็ม เผ็ดจากพริก หรือเผ็ดจาก ขิงข่า หรือเผ็ดจากขมิ้นตะไคร้ ทั้งเปรี้ยว เปรี้ยวจากน้ำส้มหรือว่าเปรี้ยวมะนาว หวานน้ำตาลหวานน้ำอ้อย เค็มจากน้ำปลา ขออนุญาตถ่ายยาวหน่อยเถอะ กินจริงครับไม่ได้กินนะเนี่ย เพียงแต่ว่าไม่ได้ถ่ายเห็นหน้าเฉยๆว่าหน้าตาไม่ค่อยหล่อไม่ค่อยดี ถ้าใครคิดว่าผมไม่กินจริงถ้าผมปรุงประมาณนี้ผมก็กินได้แต่ผมต้องปรุงประมาณนี้นะถ้าให้ผมปรุงมากกว่านี้ผมก็ ไม่กินนะเพราะผมรู้ว่า พริกตัวนี้มันเผ็ดและระดับไหน พริกบางตัวอาจจะเผ็ดมากกว่านี้ใส่ปริมาณเดียวกันนี่พริกบางตัว เผ็ดมากกว่านี้หรือเผ็ดน้อยกว่านี้ แต่ตัวนี้ผมกินมาหลายวันแล้วผมรู้ว่าถ้าใส่แค่นี้ผมกินได้ถ้าใส่น้อยกว่านี้ มันก็เผ็ดน้อยถ้าใส่มากกว่านี้ผมกินไม่ได้มันเผ็ดมาก ผมเคยไปกินก๋วยเตี๋ยว ร้านก๋วยเตี๋ยว เรือหรือร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่ใกล้ๆกับบขส.พะเยา ที่จังหวัดพะเยานะ ที่บขส.ร้านนั้น ผมเดินเข้าไปผมเห็นหน้ากินเพราะว่ามีคนกินเยอะ ผมเลยเดินเข้าไปเขาจะมีป้ายเขียนบอกว่า พริกเผ็ดมากมาก โปรดระมัดระวังการเติมพริก ผมก็ต้องเชื่อเขาว่ามันน่าจะเผ็ดเพราะว่าแถวนั้น มันจะมีพริกกะเหรี่ยงนะ ผมก็เติมไปเหยาะไป สักหน่อยนึงก่อน เหยาะไปสักหน่อยนึง พอประมาณนึงอ่ะ คิดว่ามันไม่น่าจะเผ็ดอ่ะโอ้โหมันเผ็ดเผ็ดออกหูเลย แต่โชคดีที่ไม่ได้ใส่เยอะมากถ้าใส่เยอะเลยผมว่าผมกินไม่ได้ แต่ผมจะลองดู ความเผ็ดของมันก่อนนะ จากที่คิดว่า จากเราไม่รู้ว่าที่เขาบอกว่าเผ็ดมากเนี่ยมันเผ็ดมากน้อยแค่ไหน เราก็ใส่ไปพอประมาณหนึ่งก่อนนะมันไม่ได้ใส่เผื่อ ใส่พอประมาณหนึ่งก่อนถ้ามันไม่พอค่อยเติมค่อยเพิ่ม ปรากฏว่ามันเผ็ด เผ็ดแล้วเผ็ดร้อนแรง แล้วเผ็ดติดปากเผ็ดติดอันนี้เลย แล้วว่า เผ็ดออกหู เผ็ดร้อนอ่ะ คือเผ็ดแบบโอ้โหเผ็ด ดีนะที่เขาเขียนเตือนอ่ะ เราที่สำคัญเนี่ย มันเผ็ดแล้วมันอร่อยมันหอมมาก ถ้าผมมีโอกาสกลับไปพะเยาผมจะกลับไปที่ร้านนั้นอีก อยู่ตรงตลาดติดบกสพะเยาอ่ะ คือตลาดอะไรไม่รู้เดินออกมาจากบกสมันอยู่ทางข้างกับบกสแหละอยู่ทางโรงเรียน ทาง เดินไปกวานพะเยาทางโรงเรียนอนุบาลนี่แหละ นี่ผมไปมาประมาณสัก10 กว่าปีที่แล้วชื่อร้านอะไรเนี่ยรู้ผมจำไม่ได้แล้ว กินช้าหน่อยเพราะว่ากินข้าวมาแล้ว กินคะน้าหมูกรอบกินคะน้าน้ำมันหอยไปแล้วจานหนึ่งใหญ่ๆแล้วก็กับไข่ต้มมาฟองหนึ่งละ ตักนี่ตักกินนะไม่ได้ตักทิ้ง ของกิน ก็ต้องตักกิน ไม่ใช่ปรุงแล้วไม่กิน ปรุงต้องดูกำลังตัวเองด้วยว่าตัวเองกินได้หรือเปล่า เรื่องเผ็ดเรื่องอะไรเนี่ย มันจะแก้ยากถ้าเราปรุงแล้วมันเผ็ดมาก ยกเว้นว่าเราจะต้องสั่งชามที่สองมาอีกแล้วเอามาเทรวมกันโดยที่ไม่ต้องปรุงอะไรเลยโดยที่ไม่ต้องปรุงพริกเข้าไปอีกเลยแล้วก็ต้องยอมจ่ายจานที่สอง ถ้าในต่างประเทศบางประเทศนะบางประเทศ สั่งอาหารมาแล้วกินไม่หมดไม่ใช่บุฟเฟ่นะ สั่งอาหารเป็นจานนี่แหละกินไม่หมดเนี่ยเขาแจ้งตำรวจจับนะครับก็ถือว่าอาหารเนี่ยเป็นทรัพยากรโลกคุณกินไม่หมดแล้วคุณสั่งมาทำไม ดังนั้นถ้าคุณไปเติมเผ็ดมากแล้วก็คุณสั่งมาอีกชามนึงแล้วคุณกินไม่หมดเนี่ย ถ้าไปบางประเทศนะ เขาแจ้งตำรวจจับนะครับ ไม่ใช่บุฟเฟ่นะ เป็นอาหารแบบอาราคาร์ทเป็นอาหารเป็นจานนี่แหละ ถึงจะเป็นอาหารที่เราสั่งนี่แหละเหมือนกับคุณสั่งอาหารมา10 อย่างเนี่ย แล้วคุณกินไม่หมดอ่ะคุณสั่งมาจานละ100อ่ะ แล้วคุณกินได้3 จานอ่ะอีก7 จานคุณกินไม่หมด อาหารจานนั้นเป็นของคุณ จริงคุณจ่ายเงินจริงแต่คุณกินไม่หมด คุณทำลายทรัพยากรโลก ถ้างั้นผมมีเงินเป็นแสนล้านผมก็สั่งอาหารมาเททิ้ง อย่างเงี้ยก็ได้สิใช่ไหมล่ะ ทำงั้นไม่ได้ อย่างนี้ก็โอเคแล้ว แต่พริกตัวนี้ เผ็ดในระดับที่ว่า พริกไร่ทิพย์ผมซื้อที่ท็อปนะผมซื้อที่ท็อป ผมบอกได้เลยว่าผมซื้อที่ท็อป แต่ผมไม่รู้ว่า ร้านสะดวกซื้อร้านอื่นมีขายหรือเปล่า แต่ส่วนมากผมจะไปซื้อที่ท็อปไงเพราะว่าผมเคยซื้อแล้วผมเห็นผมก็เลยซื้อ ท็อปเดลี่นะ ผมติดใจในความหอมของมัน แล้วก็ความเผ็ดที่มัน เผ็ดจัดจ้าน ไม่ได้เผ็ดจนหูหลูบ <laughs> ภาษาอีสานหูหลูบเลยหมายถึงว่าหูแบบ <laughs> นึกคำแปลไม่ออกหูหลูบคือหมายว่าหูดับตับไหมเลย ก็กระดูกหมู ก็ต้มมาเปื่อยดีเหมือนกันนะ อาจจะช้าหน่อยนะครับ เพราะว่า กินข้าวมาแล้วจานหนึ่งพูนๆเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเรากินหมดนะ กินหมด นั่งกินที่ร้านก็ได้นะ ร้านนี้น่าจะนั่งกินร้าน แต่อันนี้เราสั่งห่อกลับบ้าน เราสั่งห่อกลับบ้านตั้งแต่ตอนแรกนะว่าเราจะกลับบ้าน สั่งกลับบ้านเขาจะใส่ถุง ให้เรานำกลับบ้านได้เลย อยากจะนำกลับบ้าน ถ้าห่อกลับบ้านนี่กินไม่หมดต้องห่อกลับบ้าน แต่คงไม่มีใครหรอกไปนั่งกินก๋วยจั๊บไปกินไม่หมดต้องห่อกลับบ้านยกเว้นไปนั่งกินร้านอาหารแบบ ข้าวต้มร้านลาบอะไรแบบนี้ร้านอาหารตามสั่งไอ้ร้านอาหารแบบ มีอาหารเต็มโต๊ะ นั่นนี่ในกรณีที่สั่งมาแล้วคิดว่ากินหมดแต่กินไม่หมดสั่งห่อกลับบ้านนี่ เสร็จสิ้นภารกิจครับ หมดแล้ว หมดแล้วฮะโอเค อร่อยแท้โอเค ขอบคุณมากครับทุกท่านครับที่ติดตามครับ ดูสิ ดูว่าผมเหงื่อออกมากน้อยแค่ไหนนี่ เห็นไหมนี่ เดี๋ยวนะ โอ้ <laughs> เหงื่อออกเลย ครับผม สวัสดีครับ